ผมมีภารกิจที่ต้องการคนแบบคุณพาเราเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่มีแผนที่
คุณชาย การเข้าไปในป่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของคนหาย แต่มันเกี่ยวกับบางสิ่งที่ผมไม่อยากให้ใครเจอซ้ำอีก ในป่านี้ สัญชาตญาณจะพาคุณรอด ถ้าคุณฟังมันให้ทัน